รับประกันสังคมเยอะนะครับตอนนี้มีการรับลูกค้าเงินสดมากขึ้นมีการอัปเกรดโรงพยาบาลให้เป็น tertiary นะครับแล้วก็ถ้าเราไปนั่งดูเนี่ยตัวรายได้ที่เป็นกลุ่มเงินสดเนี่ยดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ revenue per bill อะไรดีขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เขาเพิ่ง ไอ พี โอ มาเมื่อ ปีที่แล้ว ไอ พี โอมายี่สิบเอ็ด
ครับ
บาทนะครับ
อืม
อ่าราคาหุ้นยังต่ำ ไอ พี โอ อยู่แล้วก็เงินสดที่ได้จาก ไอ พี โอ เนี่ยยังอยู่ในบริษัทพร้อมที่จะเอาไปเปิดสร้างตึกใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้ utilization rate ของ PHG เนี่ยค่อนข้างสูงเลยคือประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวพอตึกใหม่เปิดปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่ ตึกใหม่จะช่วยเสริมกำไรให้เขาระดับหนึ่งเลยนะครับก็ก็เป็นตัวเลขที่ที่ถ้านักลงทุนมีเวลาก็อาจจะลองดาวน์โหลด paper ไปอ่านดูได้นะครับแต่ผมไฮไลท์คร่าวๆว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็
ครับ
ตัว target price ของเราเนี่ยก็ให้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่า ไอ พี โอ นะครับ